วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาสิบห้า นาที ณ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ฟุตบอลชายทีมชาติไทย เดินทางกลับถึงประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเสร็จภารกิจการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ สอง ด้วยการบุกพ่ายเติร์กเมนิสถาน สาม ประตูต่อหนึ่ง ณ กรุงอัชกาบัตประเทศเติร์กเมนิสถาน หลังเดินทางถึง มาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเผยว่าเสียดายกับผลการแข่งขันล่าสุด จากนี้จนถึงฟีฟ่าเดย์หนหน้า ยังมีเวลาให้ทุกคนสร้างผลงานให้ดีที่สุดเพื่อจะชนะให้ได้ เวลาผลแข่งขันแพ้มาก็ต้องมีการวิจารณ์ตรงนี้ เข้าใจ รับได้ น้อมรับ มันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องมาปรับปรุงแก้ไข ทั้งผม สตาฟ และนักฟุตบอลด้วย มันมีปัจจัยหลายอย่าง รวมถึงสนามหญ้าเทียมด้วย ถ้าวิธีการเล่นของเราชัดเจนกว่านี้ มันจะทำให้แตกต่างกับสิ่งที่เราเห็น และช่วงต้นเกมคู่แข่งเขากระหายในการเล่นกับเรา มีความแข็งแกร่ง เป็นเรื่องที่ยากกับการเข้ารอบ เพราะแพ้มา แต่จากนี้หวังจะชนะให้ได้ทุกเกม ด้วยตัวของผมเองและนักฟุตบอลช่วยกันทำงานเต็มที่ แต่ด้วยการที่ลีกจบไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มันเลยมีเงื่อนไขต่างๆในการเลือกนักเตะ ทุกคนทำเต็มที่แล้ว เหมือนกับแต่ละประเทศ หลังจากจบฟุตบอลโลกฟีฟ่าเดย์ เรื่องการสนับสนุนต่างๆ แต่ผมจะพยายามเลือกนักเตะที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเข้ามา สิบเอ็ด นักเตะในดวงใจ มันอยู่ที่ผลงานของนักฟุตบอล เลือกจากผลงานที่ดีที่สุดก่อนเข้าแคมป์ บางคนฟอร์มเปลี่ยนแปลงไปจากที่ผ่านมา แน่นอนว่าก่อนเราจะคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก กับครั้งนี้ การคัดเลือกนักเตะเข้ามามีความต่างกัน ตอนนี้จะเลือกนักเตะสำหรับการเตรียมตัวไปเล่นคัดฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ สำหรับโปรแกรมของฟุตบอลชายทีมชาติไทย หลังจากนี้คือการทำศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด โดยจะทำการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน ซึ่งจะมีการแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งในภายหลัง ขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก ฟุตบอลทีมชาติไทย
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN